ตอแหล
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาชมเหรียญ พ่อปาน ปาละธัมโมนะครับ ซึ่ง เป็นเจ้าวาดวัดเขาอ้อนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพ.ศ. 2519 นะครับ รุ่น2นะครับ นี่ครับด้านหลัง วัดเขาอ้อ พัทลุง
คนนัดด่า
2519 ยันใบพัดนะครับ ยันใบพัดนี้ก็ เด่นด้านเมตตามหานิยมนะครับ สภาพเหรียญสวยมากครับ
เป็นตัว
ดูกรอบตัดครับ
มีเด็กเปรต ไม่เหลือ
กรอบตัดเหรียญนะครับ
แล้วมึงมาทำ
อูปลิ้น นี่ครับตัว เนื้อเกินของยันนะครับ บล็อกนี้เป็นบล็อกของรุ่นแรกนะครับบล็อกรุ่นแรกจะเป็นใบไม้เกินนะครับ
ซับอยู่ไหนวะ
แต่นี้ บล็อกจมูกแตกครับ เห็นไหมยังครับ หรือว่า บล็อกขี้มูกนะครับ
ไหนหัวกูเด้
สวยมากนะครับเหรียญนี้ ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ ผิวมันปูนะครับ หลวงพ่อปานนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ ปรมาจารย์ อาจารย์ตองเท่านะครับ ของวัดเขาอ้อนะครับ อาคมเข้มขลังแน่นอนครับท่านนี้ ปลุกเสก เหรียญหรือว่า ทุกพิธีนะครับ ที่พิธีใหญ่ๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็นับถืออยู่นะครับก็แฝงอยู่นะครับ ขาดคอไม่ได้เลยนะครับ อาจารย์ปานวัดเขาอ้อนะครับ
อ๋อ เป็น
ซึ่งถ้าบนอะไรสำเร็จแล้วก็ต้องแก้กับ สุรานะครับ แก้บนกับสุราเหล้าขาวอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าน้ำหวากน้ำตาลหวากนะครับ ถ้าสำเร็จแล้วก็จะแก้กับเหล้านะครับเหล้าขาวเหล้าเถื่อนอะไรก็ได้นะครับ
มันคิดว่าเรา
ถ้าสำเร็จแล้วก็แก้บนได้ครับ
ไม่ ไอ้ที่เข้าใจคำว่า
สวยมากครับเหรียญนี้
ศาสตร์ มึงเข้าใจไหม
ครับผมเพิ่งประมูลได้นะครับ
เข้าใจคำว่าระเบิดใช่ไหม
เหรียญนี้ ได้เหรียญประมาณ500นะครับเหรียญนี้ ซึ่งสภาพสวยอยู่ครับ ถ้าว่าซื้อ ปล่อยนอกก็
แต่ละคน
เหรียญสวยๆก็
บอกเลย
1,900 หรือว่า 2,000 กว่าบาทนะครับ เหรียญนี้ครับ แต่ว่าอันนี้ผมประมูลมาได้นะครับ
เรื่องเรา
ซึ่งเป็นความโชคดีของผมนะครับ
ปลาไม่รู้
ซึ่งวัดเขาอ้อนี้ สุดยอด เรื่อง คงกระพันจาตรีนะครับ เรื่องอาบน้ำว่าน เรื่องสมุนไพร ว่านยา เป็นสำนักที่ สุดยอดมากครับ ของ จังหวัดพัทลุงนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับแบ่งปันเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ชมเหรียญของผมนิดๆหน่อยๆ ครับหากผู้ใดรับชมรับฟังแล้ว ก็ขอให้หลวงพ่อปานปาลธัมโม
ก็โดนแน่
โปรดดลบันดาลให้ผู้รับชมรับฟัง คิดสิ่งใดขอให้สมหวัง ดังปรารถนา ทุกประการเทอญ ครับ ขอบคุณครับ